จ้าพี่น้อง FC ช่องจิราพารวยเด้อจ้า มื้อนี้จิราสิพามาตำตีนไก่เด้อจ้า ตีนไก่จิรากะเอาออกมาจากตู้เย็นแล้วก็มาผ่านน้ำร้อนแล้วเด้อค่ะ วันนี้มาตำกันเลยจ้า เฮาก็ใส่ผงนัวลงไปเลยจ้า แล้วแต่ผู้มักก็จ้า บ่ใส่ก็ได้เด้อจ้า ก็ใส่น้ำตาลลงไปจ้า จิราเฮ็ดมื้อนี้สิเป็นรสชาติเปรี้ยวหวานเด้อจ้า น้ำตาลก็แล้วแต่คนมักเลยจ้า ใส่หน่อยใส่หลายแล้วแต่เด้อจ้า อันนี้ก็ใส่บักพริกจ้า ความเผ็ดก็แล้วแต่คนมักคือกันเด้อจ้า บ่ได้ตายตัว เดี๋ยวตำพริกก่อนเด้อค่ะ ตำบักพริกไปให้แหลกประมาณหนึ่งนะจ้ะ บ่ต้องแหลกหลายเด้อ เดี๋ยวมันจะเผ็ดโพด ที่จิราใส่หลายก็คืออยากให้มันมีความเป็นสีสันที่สวยงามเด้อจ้ะ กลิ่นพริกก็เริ่มขึ้นมาแล้ว เราก็ใส่กระเทียมเลยค่ะพี่น้อง ใส่บ่ใส่แล้วแต่สูตรของไผของมัน หรือว่าความมักความชอบเด้อจ้า แต่อันนี้จิรามักกินกระเทียมจ้า เลยใส่ลงไป อันนี้ก็สิใส่มะเขือเทศเด้อจ้า อันนี้ดำๆนี่เอาออกก่อนนี่ ใส่มะเขือเทศเด้อจ้า มะเขือเทศ บักพริกนี่มันก็สิซอยเพิ่มสีสันของอาหารเฮาเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดอาหารเฮาให้น่ากินนะจ้ะ แล้วก็จิรามักใส่มะเขือเทศหลายเติบเด้อจ้ะ เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้เป็นอวดตัวแม่จ้ะ เป็นมีความกลมกล่อม แล้วก็ใส่บักนาวเด้อจ้า ใส่บักนาวหอมๆลงไปจ้า แค่นี้ก็พอแล้ว วันนี้จิราก็สั่งน้ำปลาร้ามาจากในเฟซบุ๊กอะจ้า ของเชฟกระป๋อม ลองเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ เชฟกระป๋อม มาสเตอร์เชฟ เพิ่นบอกว่าเพิ่นเฮ็ดแบบโฮมเมด เดี๋ยวลองใส่ส่ำนี้เบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเอาปลาร้า เอาน้ำปลามาใส่จักหน่อยก่อน ใส่น้ำปลาลงไปนิดนึงจ้ะพี่น้อง ใส่นี่ส่ำนี้เบิ่งก่อนค่ะ เพื่อชิมรสเบิ่ง แล้วเราก็ยั่วๆจ้า ยั่วๆให้เครื่องมันเข้ากันนะจ้ะ บักเขือนี่เฮาก็ต้องอันนี้ให้มันน้ำมันออกเด้อจ้ะ ความนัวในน้ำบักเขือมันสิเฮ็ดให้อาหารเฮามันแซ่บเด้อจ้ะ ส้มตำเฮามันแซ่บ เดี๋ยวซิมมันก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง ซิมน้ำมันก่อนจ้ะ น้ำตาลนิดนึง โอเคเลยพี่น้อง พอแล้ว โอเคเลยจ้ะ บัดนี้เฮาก็สิเอาขาไก่ที่เฮาลวกไว้ใส่ลงไปเลยจ้ะ อันนี้เฮาสิบ่ได้ใส่ตำแล้วเด้อจ้ะ เพราะว่าขาไก่มันสิมุ่น อันนี้มันก็มุ่นแล้ว ใส่ลงไปเลยจ้ะ เฮาก็คนเอาเด้อค่ะ เลือกคนเอาเด้อ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องว่า ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ ของจิราพารวยแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ขอกราบลาพี่น้องท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีจ้า